สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการบวกลบคูณหารจำนวนนับนะคะ เราจะแสดงวิธีทำเพื่อหาผลลัพธ์ในแนวตั้งและแสดงวิธีทำเพื่อหาผลลัพธ์ในแนวนอนกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 75 ข้อ 3 หาผลลัพธ์ของวงเล็บเปิด 38,951 หาร 11 วงเล็บปิด คูณ วงเล็บเปิด 32,000 ลบ 29,987 วงเล็บปิด แนวตั้ง เราจะแสดงวิธีทำในแนวตั้งกันนะคะ เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ มีอยู่2วงเล็บนะคะ ทำวงเล็บแรกก่อนเลยค่ะ เป็นการหารตัวตั้ง 38,951 ตัวหาร 11 11 คูณอะไรไม่เกิน 38 11 คูณ 3 เป็น 33 ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้1เส้นค่ะ ทำการลบหลักหน่วย8ลบ3 3แล้วนับให้ถึง8 3แล้ว4 5 6 7 8เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ5 3ลบ3เหลือ0ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาก็คือเลข9 11คูณอะไรไม่เกิน59 11คูณ5เป็น 55ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้1เส้นค่ะ9ลบ5 5แล้วนับให้ถึง9 5แล้ว6 7 8 9เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ4 5ลบ5เหลือ0ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมา ก็คือเลข5 11คูณอะไร ไม่เกิน45 11คูณ4เป็น44 44แล้วนับให้ถึง45ค่ะ44แล้ว45เหลือ1ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาก็คือเลข1 11คูณอะไรจะได้11 11 คูณ 1 เป็น 11 11 ลบ 11 เหลือ 0 วงเล็บแรกนะคะ หารกันได้ 3,541 ต่อไปทำวงเล็บที่ 2 ค่ะ ทำการลบนะคะ ตัวตั้ง 32,000 ตัวลบ 29,987 ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ ทำการลบหลักหน่วย 2 ลบด้วย 7 ไม่ได้ 2 ไปขอยืมหลักหน้าไม่มี ไปขอยืมมาจากเลข 3 เลยนะคะ 2 ยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 12 ขอยืมมาจากเลข 0 ซึ่ง 0 ขอยืมมาจาก 3 ต่อมานะคะ 0 ที่เหลือก็จะเป็น 9 9 9 3 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 2 ทำการลบค่ะ 12 ลบ 7 7 แล้วนับให้ถึง 12 7 แล้ว 8 9 10 11 12 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 5 ต่อไป 9 ลบ 8 ค่ะ 8 แล้วนับให้ถึง 9 8 แล้ว 9 เหลือ 1 9 ลบ 9 เหลือ 0 9 ลบ 9 เหลือ 0 2 ลบ 2 เหลือ 0 นะคะ วงเล็บที่ 2 ได้คำตอบก็คือ 15 เราต้องนำคำตอบของวงเล็บแรกคูณด้วยคำตอบของวงเล็บที่ 2 คำตอบของวงเล็บแรกก็คือ 3,541 คูณด้วยคำตอบของวงเล็บที่ 2 ก็คือ 15 ตัวตั้ง 3,541 คูณ 15 นำ 5 คูณ 1 เป็น 5 นำ 5 คูณ 4 เป็น 20 ใส่ 0 ทด 2 5 คูณ 5 เป็น 25 ทดอีก 2 ค่ะ 25 แล้ว 26 27 ใส่ 7 ทด 2 5 คูณ 3 เป็น 15 ทดอีก 2 ค่ะ 15 แล้ว 16 17 ต่อไปนำ 1 คูณ 1 ได้ 1 0 ทางด้านหลังจะใส่ก็ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้ ต่อไปนำ 1 คูณ 4 ได้ 4 1 คูณ 5 ได้ 5 1 คูณ 3 ได้ 3 ใส่เครื่องหมายบวก ขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ 5 ไม่มีตัวบวกยกลงมานะคะ 0 บวก 1 ได้ 1 7 บวก 4 7 ไว้ในใจ 4 กลางออกมานับรวมกัน 7 แล้ว 8 9 10 11 ใส่ 1ทด 1 7 บวกด้วย 5 7 ไว้ในใจ 5 กลางออกมานับรวมกัน 7 แล้ว 8 9 10 11 12 ทดอีก 1 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 1 บวก 3 เป็น 4 ทดอีก 1 เป็น 5 ได้ 53,115 ขีดเส้นใต้ 2 เส้นค่ะ ข้อ 3 ตอบ 53,115 ข้อ 4 หาผลลัพธ์ของวงเล็บเปิด 342,130 ลบ 339,102 วงเล็บปิด คูณวงเล็บเปิด 3,060 หาร 15 วงเล็บปิด แนวนอน เราจะ แสดงวิธีทำในแนวนอนนะคะ เห็นวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ มี2วงเล็บ ทำวงเล็บแรกก่อนนะคะ วิธีทำบรรทัดแรกเขียนตามที่โจทย์ให้มาก่อนเลยค่ะ วงเล็บเปิด 342,130 ลบ 339,102 วงเล็บปิด คูณวงเล็บเปิด 3,060 หาร 15 วงเล็บปิด ทำการลบวงเล็บแรกนะคะ ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบ 2 ไม่ได้นะคะ มีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 3 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 2 10 ลบ 2 2 แล้วนับให้ถึง 10 ค่ะ 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 10 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 8 ทำการลบหลัก 10 2 ลบ 0 เหลือ 2 ทำการลบหลักร้อย 1 ลบ 1 เหลือ 0 ทำการลบหลักพัน 2 ลบ 9 ไม่ได้นะคะ มีอยู่ 2 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 12 4 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 3 12 ลบ 9 9 แล้วนับให้ถึง 12 ค่ะ 9 แล้ว 10 11 12 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 3 ทำการลบหลักหมื่น 3 ลบ 3 เหลือ 0 ทำการลบหลักแสน 3 ลบ 3 เหลือ 0 วงเล็บแรกได้ 3,028 เราก็ต้องคูณวงเล็บที่ 2 ไว้ก่อนนะคะ คูณวงเล็บเปิด 3,060 หาร 15 วงเล็บปิด เราจะทำการคิดในกระดาษทดนะคะนำ 3,060 ตั้งหารด้วย 15 ทำการหารเลขในกระดาษทดค่ะ 3,060 ตัวหาร 15 15 คูณอะไรจะได้ 30 15 คูณ 2 นำ 2 คูณ 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 2 คูณ 1 เป็น 2 ทดอีก 1 เป็น 3 นะคะ 30 ลบ 30 เหลือ 0 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาค่ะ ก็คือเลข 6 15 คูณอะไรไม่เกิน 6 15 คูณ 0 ได้ 0 6 ลบ 0 เหลือ 6 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมา ก็คือเลขอะไรคะ เลข 0 15 คูณอะไรจะได้ 60 15 คูณ 4 4 คูณ 5 เป็น 20 ใส่ 0 ทด 2 4 คูณ 1 เป็น 4 ทดอีก 2 4 และ 5 6 4 คูณ 15 ได้ 60 60 ลบ 60 เหลือ 0 3,060 หาร 15 ได้ 204 3,060 หาร 15 ได้ 204 นำ 3,028 คูณ 204 คูณในกระดาษทดนะคะ ตัวตั้ง 3,028 ตัวคูณ 204 นำ 4 คูณ 8 เป็น 32 ใส่ 2 ทด 3 4 คูณ 2 เป็น 8 ทดอีก 3 ค่ะ 8 แล้ว 9 10 11 ใส่ 1 ทด 1 4 คูณ 0 ได้ 0 ทดอีก 1 เป็น 1 4 คูณ 3 เป็น 12 ต่อไป 0 เราจะไม่คูณนะคะ เพราะ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 ต่อไปเราจะนำ 2 ไปคูณเลยค่ะ 2 คูณ 8 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 2 คูณ 2 เป็น 4 ทดอีก 1 เป็น 5 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 3 เป็น 6 นำมาบวกกันนะคะ 2 ไม่มีตัวบวกยกลงมาค่ะ 1 ไม่มีตัวบวกยกลงมา 1 บวก 6 ได้ 7 2 บวก 5 ได้ 7 1 บวก 0 ได้ 1 6 ไม่มีตัวบวกยกลงมา 3028 คูณ 204 ได้ 617,712 3028 คูณ 204 ได้ 617,712 ข้อ 4 ตอบ 617,712 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ